พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่ 7 คัมภีร์ขุททกนิกายเปตวัตถุ ว่าด้วยเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารดำเนินเนื้อความตามอรรถกถาแห่งเปตวัตถุ ในคัมภีร์ปรมัตถทีปนีนั้นว่าเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ที่พระเวฬุวันกรุงราชคฤห์ ได้ทรงปรารภเปรตเป็นอันมากให้เป็นต้นเหตุจึงได้ตรัสเทศนาว่า ติโรกุเทสุ ติทันติ ดังนี้เป็นต้นซึ่งจะมีเนื้อความแจ่มแจ้ง ในภายหลัง ในตอนนี้จะได้แสดงถึงเรื่อง พิสดารอันเป็นเรื่องเบื้องต้นแห่งเปรตเหล่านั้นก่อน กล่าวคือในกัปที่ 92 นับถอยหลังจากกัปนี้ลงไปมีพระนครหนึ่งชื่อว่าพระนครกาสีปุระ ที่พระนครกาสีปุระนั้นก็มีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าชัยเสน พระเจ้าชัยเสนนั้นก็มีพระราชเทวีทรงพระนามว่าพระนางสิริมานะมีพระราชเทวีทรงพระนามว่าพระนางสิริมา พระโพธิสัตว์เจ้าชื่อว่าปุตสะได้ทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมา เมื่อประสูติแล้วก็ทรงเจริญวัยเป็นลำดับมาจนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าชัยเสนก็ทรงถือว่าโอรสของเราก็เป็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ต้องนับว่าเป็นของเรา แล้วก็ทรงบำรุงด้วยพระองค์เองไม่ให้โอกาสแก่บุคคลเหล่าอื่น พระราชกุมารพี่น้องสามพระองค์ซึ่งเป็นพระเจ้าน้องต่างมารดา นะซึ่งเป็น พี่น้องต่างมารดากันนะของพระปุตสะพุทธเจ้านั้น ก็จึงคิดกันว่า ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์แก่โลกบ้างไม่ใช่เพื่อบุคคลผู้เดียว ส่วนพระราชบิดาของพวกเราไม่ให้โอกาสแก่บุคคลเหล่าอื่นทำอย่างไรพวกเราจึงจะได้ปฏิบัติพระพุทธองค์ กับทั้งพระภิกษุสงฆ์จึงตกลงกันว่า พวกเราต้องการทำอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะได้ครั้นตกลงกันแล้ว ก็จึงให้ทำเป็นเหมือนพรมแดนเกิดความวุ่นวายขึ้นลำดับนั้น พระเจ้าชัยเสนก็ทรงทราบพรมแดนเกิดความวุ่นวายขึ้นก็จึงโปรดให้พระเจ้าลูกทั้งสามเสด็จไปปราบปราม เมื่อพระเจ้าลูกทั้งสามเสด็จไปปราบปรามนะกลับมาแล้ว ท้าวเธอก็ทรงยินดีได้พระราชทานนะพรว่าพวกเจ้าต้องการสิ่งใด ก็จงขอสิ่งนั้น พระเจ้าลูกทั้งสามกราบทูลว่าพวกข้าพระองค์ต้องการจะปฏิบัติพระพุทธองค์ พระราชาตรัสตอบนะว่าจงขออย่างอื่น ยกอย่างนี้เถิดพระเจ้าลูกทั้งสามก็จึงกราบทูลว่าพวกข้าพระองค์ ไม่ต้องการอย่างอื่นพระเจ้าข้าตรัสตอบว่าถ้าอย่างนั้น จงขอให้มีกำหนดการเวลาพระเจ้าลูกทั้งสามจึงทูลขอ7 ปี ท้าวเธอก็ไม่ยอมพระราชทานจึงทูลขอลดลงไปคราวละ6 ปี5 ปี4 ปี3 ปี2 ปี1 ปี7 เดือน6 เดือน5 เดือน4 เดือน ท้าวเธอก็ไม่ยอม ก็จึงทูลนะขอเพียง3 เดือนท้าวเธอก็จึงยอม ลำดับนั้นพระราชกุมารทั้งสามนั้นก็พากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายประสงค์จะปฏิบัติพระองค์ตลอด3 เดือนขอพระองค์จงไปทรงจำพรรษาอยู่ที่บ้านเมือง ของข้าพระองค์ตลอด3 เดือนเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ทรงรับด้วยพระอาการนิ่งอยู่พระราชกุมารทั้งสามนั้นก็จึงส่งหนังสือไป ถึงหัวหน้าส่วยและก็นายคลังในหัวเมืองของตนของตนว่า พวกเราจะต้องปฏิบัติพระพุทธเจ้าอยู่ตลอด3 เดือนนี้ พวกเจ้าจงจัดสิ่งทั้งปวงมีสร้างวิหารเป็นต้นไว้ให้พร้อม หัวหน้าส่วยก็ได้จัดสิ่งทั้งปวงให้เสร็จแล้วแจ้งไปให้ทราบ พระราชกุมารทั้งสามนั้นก็นุ่งผ้าเหลืองพร้อมกับบริวาร 12,500 คนไปอยู่ที่วัด นำพระพุทธเจ้าและก็พระภิกษุสงฆ์ไปสู่วิหารในหัวเมืองของตน แล้วให้จำพรรษาอยู่ในที่นั้น พระราชกุมารทั้งสามนั้นมีนายคลังอยู่คนหนึ่งนายคลังคนนั้นพร้อมทั้งภรรยา ได้เป็นผู้มีศรัทธาที่เลื่อมใสตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมเป็นอันดี นายพรานผู้นั้นได้จัดการถวายทาน แก่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประธานโดยเคารพ ส่วนหัวหน้าส่วย ในหัวเมืองกับบริวาร 11,000 ก็ได้จัดการถวายทานโดยเคารพเหมือนกัน แต่ก็มีบริวารบางพวกไม่พอใจได้ทำอันตรายแก่การให้ทานได้กินของที่จะให้ทานเสียด้วยตนเอง ทั้งได้เผาโรงครัวเสียก็มี พระราชกุมารทั้งสามกับทั้งบริวารได้กระทำสักการะบูชาพระพุทธเจ้าตลอด3 เดือน แล้วก็อัญเชิญพระพุทธเจ้ากลับไปสู่เมืองของพระราชบิดา ต่อมาภายหลังพระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานอยู่ในเมืองนั้น พระราชากับพระราชโอรสทั้งสามและก็หัวหน้าเก็บสวยกับนายคลัง ก็ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ส่วนพวกที่ทำอันตรายแก่การถวายทานเหล่านั้น ได้พากันไปตกนรก เมื่อคนทั้งสามพวกนั้นกลับไปกลับมาอยู่ในสวรรค์ และก็นรกนั้นก็ล่วงไปได้92 กัปมาถึงภัทรกัปอันนี้ พวกที่ทำอันตรายแก่ทานนั้นได้มาเกิดเป็นเปรตในครั้งศาสนาของพระกกุสน พุทธเจ้าในคราวนั้นหรือจะได้ กล่าวเป็นพระนามว่าพระกุกุสนทะ พุทธเจ้า ในคราวนั้นคนทั้งหลายก็ได้ให้ทานอุทิศผลให้แก่พวกเปรตซึ่งเป็นญาติของตนของตนว่า ขอทานนี้จงมีแก่พวกญาติของข้าพเจ้าเปรตพวกนั้นก็ได้สมบัติด้วยอำนาจผลทานที่พวกญาติส่งไปให้คราวนั้น เปรตจำพวกนี้ได้พากันไปเฝ้าพระกุกุสนทะ หรือว่าพระกุกุศลสัมมาสัมพุทธเจ้า ทูลถามนะว่าทำอย่างไรพวกข้าพระองค์จึงจักพ้นจากโลกเปรตพระเจ้าข้า พระกกุศลพุทธเจ้าก็จึงตรัสบอกว่าเมื่อแผ่นดินนี้สูงขึ้นได้หนึ่งโยชน์ จักมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระโกนาคมเกิดขึ้นในโลกพวกเจ้า จงรอทูลถามพระโกนาคมเถิดเปรตเหล่านั้นก็ได้รอทูลถามพระโกนาคม พระโกนาคมก็จึงตรัสว่าเมื่อแผ่นดินนี้สูงขึ้นไปได้หนึ่งโยชน์จักมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระกัสสปะเกิดขึ้นในโลก พวกเจ้าจงทูลถามพระกัสสปะโน้นเถิดเปรตเหล่านั้นก็ได้ทูลถามพระกัสสปะพุทธเจ้า ตรัสบอกว่าเมื่อแผ่นดินนี้สูงขึ้นไปได้อีกหนึ่งโยชน์จักมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าโคดมเกิดขึ้นในโลกในคราวนั้นญาติของพวกเจ้า จะได้เกิดเป็นพระราชาทรงพระนามว่าพิมพิสาร พระราชาพิมพิสารนั้นจักถวายทานแก่พระโคดมพุทธเจ้าและอุทิศผลให้แก่พวกเจ้า พวกเจ้าจะได้ทิพยสมบัติพ้นจากความเป็นเปรตในคราวนั้น พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกดังนี้แล้วเปรตเหล่านั้นก็ดีใจเหมือนกับตนจะได้ทิพยสมบัติในวันพรุ่งนี้ ต่อจากนั้นมาได้ตลอดหนึ่งพุทธันดรคือชั่วแผ่นดินสูงขึ้นหนึ่งโยชน์ พระโคดมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพุทธเจ้าของเราทั้งหลายก็ได้เกิดขึ้นในโลกพระราชกุมารทั้งสามนั้นก็ได้จุติจากเทวโลกพร้อมกับบริวาร 1,000 แล้วก็มาเกิดในตระกูลพราหมณ์ในแว่นแคว้นมคธ เวลาเติบโตขึ้นก็ได้บวชเป็นดาบสอยู่ในคยาศีสะประเทศหัวหน้าเก็บสวยก็ได้เกิดมาเป็นพระเจ้าพิมพิสารนายคลังได้มาเกิดเป็นวิสาขะเศรษฐี ภรรยาของนายคลังก็ได้มาเกิดเป็นธิดาเศรษฐีผู้มีชื่อว่านางธรรมทินนา บริวารนอกนั้นก็ได้มาเกิดเป็นบริวารของพระราชาครั้น พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้ตรัสรู้แล้วประกาศพระธรรมจักรแล้ว ก็ได้เสด็จไปทรมานพวกดาบสสามพี่น้องกับทั้งบริวาร 1,000 แล้วเสด็จไปกรุงราชคฤห์ได้โปรดให้พระเจ้าพิมพิสารกับพวกพราหมณ์และข้าบดี 11 หมื่น ซึ่งออกไปเฝ้าให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลคราวนั้นพระเจ้าพิมพิสารได้ทูลนิมนต์พระพุทธองค์กับทั้งพระภิกษุสงฆ์ ให้เสด็จเข้าไปที่ฉัน ในพระราชวังในวันรุ่งขึ้นเพราะฉะนั้นพอเช้าขึ้นท้าวสักกะเทวราช ซึ่งทรงจำแลงเป็นมานพหนุ่มน้อยก็ได้เสด็จนำหน้าพระพุทธองค์เข้าไปสู่กรุงราชคฤห์พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ที่เคยเป็นดาบสทั้งสามพี่น้องกับทั้งบริวารก็ได้ทรงรับมหาทานของพระเจ้าพิมพิสารในราชนิเวศ เปรตเหล่านั้นก็กล่าวกันว่าคราวนี้พระราชาจักได้ ให้ทานเพื่อพวกเราแล้วก็พากันไปยืนล้อมพระราชวัง ครั้นพระราชาถวายทานแล้วก็ทรงนึกถึงพระที่ประทับของพระพุทธองค์ว่า พระพุทธองค์ควรจะประทับอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้แบ่งผลทานนั้นให้แก่ใครๆ เมื่อพวกเปรตนั้นรู้อย่างนั้นก็หมดความหวังพอถึงเวลากลางคืนก็ได้มาทำเสียงร้องอย่างน่าสะพรึงกลัวในพระราชวังพระราชาก็ทรงสะดุ้งกลัวเช้าขึ้น จึงได้ไปกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระพุทธองค์ว่าข้าพระองค์ได้ยินเสียงอย่างนั้นอย่างนั้นจักมีเหตุผลอย่างไรแก่ข้าพระองค์ พระพุทธองค์จึงตรัสว่าอย่ากลัวเลยมหาราชา สิ่งที่ไม่ดีอย่างใดอย่างหนึ่งจักไม่มีแก่มหาบพิตรในครั้งพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าโน้น พวกญาติของมหาบพิตรได้กินของที่เขาตั้งใจจะถวายสงฆ์แล้วก็ได้เกิดเป็นเปรตอดอยากอยู่ตลอดกาลนานเปรตพวกนั้นหวังว่าจะได้รับผลทานของมหาบพิตรแต่เมื่อวานนี้ เป็นแต่มหาบพิตรได้ถวายทานแล้วไม่ได้เปล่งวาจายกผลทานให้เปรตพวกนั้นก็หมดความหวังจึงได้มาส่งเสียงร้องให้น่ากลัวดังที่พระองค์ได้ทรงสดับแล้วนั้น พระเจ้าพิมพิสารก็จึงทูลถามว่า ถ้าข้าพระองค์ได้ให้ทานอีกแล้วยกผลทานให้เปรตพวกนั้นจะได้รับผลหรือ พระพุทธองค์ก็จึงตรัสตอบว่าได้รับ จึงกราบทูลว่าถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงเสด็จเข้าไปฉันที่วัง ของข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า กราบทูลดังนี้แล้วก็เสด็จกลับพระราชวังได้ตรัสสั่งให้ตกแต่งมหาทานเสร็จแล้ว ให้ไปกราบทูลเวลาเสด็จแด่พระพุทธองค์ พระพุทธองค์กับทั้งพระภิกษุสงฆ์ก็ได้เสด็จเข้าไปในพระราชวังประทับนั่งณอาสนะที่เขาได้แต่งตั้งไว้ถวาย เปรตเหล่านั้นก็ได้พากันไปยืนอยู่ในที่ต่างๆมีภายนอกฝาเป็นต้น ด้วยหวังว่าเราจะได้ทิพยสมบัติในวันนี้พระพุทธองค์ได้ทรงบันดาลให้เปรตเหล่านั้นปรากฏแก่พระราชาเมื่อพระราชาถวายน้ำทักษิณาคือน้ำอันเป็นเครื่องหมายแห่งการให้ทานแล้วเปล่งวาจาว่าขอทานนี้จงมีแก่พวกญาติของข้าพระองค์ ในทันใดนั้นก็มีสระโบกรณีอันเต็มด้วยดอกบัวตูมเกิดขึ้นแก่พวกเปรต พวกเปรตก็ได้พากันอาบน้ำดื่มน้ำในสระโบกกรณีนั้นแล้วก็หมดความกระวนกระวายสิ้นความเสียหายมีสีกายดังทองคำ เวลาพระราชาถวายอาหารแล้วก็เปล่งวาจายกผลทานให้เปรตพวกนั้นก็ได้กินอาหารทิพย์มีร่างกายเอิบอิ่มบริบูรณ์ดี เวลาพระราชาถวายเครื่องนุ่งห่มและที่นั่งที่นอนเป็นต้น แล้วก็ยกผลให้เครื่องนุ่งห่มคือผ้าทิพย์ปราสาททิพย์ที่นั่งที่นอนทิพย์ เครื่องใช้สอยทิพย์ต่างๆก็เกิดแก่เปรตเหล่านั้นในทันทีทันใด พระพุทธองค์ได้ทรงบันดาลให้สมบัติของเปรตเหล่านั้นปรากฏแก่พระราชา พระราชาได้ทรงเห็นแล้วก็ทรงดีพระทัยอย่างยิ่ง เมื่อพระพุทธองค์ทรงเสวยเสร็จแล้วก็ได้ทรงแสดงติโรกุฏฐคาถา เพื่ออนุโมทนาทานของพระราชาว่าติโรกุเทสุติฏฐันติซึ่งมีเนื้อความว่า เปรตทั้งหลายได้มาสู่เรือนของตนแล้วก็ยืนอยู่ในที่ต่างๆบางจำพวกก็ยืนอยู่ที่นอกฝาบางจำพวกก็ยืนอยู่ตามที่ต่อแห่งเรือนและก็ตรอกสามแพร่งที่และก็สี่แพร่งบางจำพวกก็ยืนอยู่ที่บานประตูเมื่อคนทั้งหลายจัดข้าวน้ำเอาไว้ นะก็ไม่มีใครจะระลึกถึงเปรตเหล่านั้นเพราะกรรมของเปรตเหล่านั้นเป็นปัจจัย บุคคลเหล่าใดซึ่งเป็นผู้มีความเมตตาบุคคลเหล่านั้นย่อมให้ข้าวน้ำอันสะอาดอันประณีตอันสมควรแก่สมณะตามเวลา เพื่อพวกญาติเหมือนกับพระเจ้าพิมพิสารแล้วก็เปล่งวาจาว่า ขอทานนี้จงมีแก่ญาติของเราขอพวกญาติของเราจงเป็นสุขเปรตเหล่านั้นครั้นมาพร้อมกันแล้วเมื่อเขาจัดข้าวน้ำไว้แล้วก็อนุโมทนาโดยเคารพว่า พวกเราได้สมบัติเพราะญาติเหล่าใดขอญาติเหล่านั้นจงมีชีวิตอยู่ยืนนาน พวกเราเป็นอันพวกญาติได้ทำการบูชาแล้วพวกทายกย่อมไม่ไร้ผล การทำนาการเลี้ยงโคย่อมไม่มีในเปรตวิสัยการค้าขายด้วยเงินก็ไม่มีในเปรตวิสัยพวกเปรตในที่นั้นๆย่อมได้เลี้ยงชีพด้วยผลทานที่บุคคลให้จากโลกนี้น้ำฝนที่ตกลงมาในที่ดอนย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มชั้นใดทานที่บุคคลให้จากโลกนี้ก็สำเร็จแก่พวกเปรตฉะนั้นห่วงน้ำเต็มด้วยน้ำแล้วก็ไหลไปสู่มหาสมุทรสาครชั้นใด ทานที่บุคคลให้แล้วจากโลกนี้ก็สำเร็จแก่พวกเปรตฉะนั้น บุคคลผู้ระลึกถึงอุปการะคุณที่เขาทำไว้เมื่อก่อนนั้นว่าผู้นั้นได้เคยให้สิ่งนี้แก่เราได้เคยทำสิ่งนี้ให้แก่เราได้เป็นญาติมิตรสหายของเราดังนี้ แล้วควรให้ทานเพื่อพวกเปรตใครๆไม่ควรร้องไห้ไม่ควรเศร้าโศกเสียใจไม่ควรพิไรรำพันถึงผู้ที่ตายไป เพราะว่าการร้องไห้เป็นต้นนั้นย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ตายพวกญาติย่อมอยู่อย่างนั้น การถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์นี้ย่อมให้สำเร็จประโยชน์แก่ผู้ตายไปตลอดกาลนานโดยเร็วพลัน ญาติธรรมอันนี้มหาบพิตรได้แสดงให้ปรากฏแล้วมหาบพิตรเป็นอันได้ทำการบูชาอย่างดีแก่พวกเปรตแล้ว ทั้งได้เพิ่มกำลังแก่ภิกษุทั้งหลายบุญที่มหาบพิตรกระทำนี้ย่อมมีผลมากดังนี้ สิ้นเนื้อความในพระบาลีที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอรรถกถาที่พระอรรถกถาจารย์ได้แสดงไว้ว่าคำว่ายืนอยู่ในภายนอกฝานั้นก็ เป็นคนปฏิเสธซึ่งการนั่งเป็นต้นหมายแต่การยืนเท่านั้น คือยืนอย่างนั้นอยู่ที่นอกฝาเรือนหรือนอกกำแพง คำว่าที่โตแห่งเรือนนั้นได้แก่ที่โตแห่งฝาเช่นหน้าต่างเป็นต้น คำว่าตรอกสามแพร่งสี่แพร่งนั้นได้แก่ถนนสามแพร่งสี่แพร่ง คำว่ายืนอยู่ที่บานประตูนั้นก็คือยืนพิงบานประตู เมืองและก็บานประตูบ้านเรือน คำว่ามาสู่เรือนของตนนั้นก็คือถึงเรือนของพวกญาติในชาติปางก่อน ก็ชื่อว่าเป็นเรือนของตนเพราะเป็นเรือนที่ตนเคยอยู่มาก่อน พวกเปรตย่อมมาด้วยเข้าใจว่าเป็นเรือนของตนเพราะฉะนั้น ในพระบาลีจึงว่าพวกเปรตได้มาสู่เรือนของตนครั้นสมเด็จพระทศพลทรงแสดงว่า พวกเปรตได้มาสู่พระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสาร ด้วยเข้าใจว่าเป็นเรือนของตนเพราะเคยเป็นญาติของตนแล้วก็ยืนอยู่ภายนอกฝาเป็นต้น ซึ่งได้เสวยผลแห่งความริษยาและความตระหนี่มีร่างกายน่าเกลียดน่ากลัวอย่างยิ่ง แล้วจึงได้ตรัสเป็นพระคาถาว่าติโรกุเทสุติฏฐันติ ซึ่งมีคำแปลว่าเปรตบางจำพวกได้ยืนอยู่นอกฝา เมื่อจะทรงแสดงซึ่งความที่แห่งกรรมอันเปรตเหล่านั้นกระทำไว้เป็นของร้ายกาจจึงได้ตรัสคาถาที่สองซึ่งมีเนื้อความว่าเมื่อมีข้าวน้ำเพียงพอ ก็ไม่มีใครระลึกถึงพวกเปรตนั้นเพราะกรรมของเปรตนั้นเป็นปัจจัย คือกรรมของเปรตนั้นไม่ทำให้ผู้ใดระลึกถึงเขาแล้วให้ทานเพื่อเขาแล้วจึงสรรเสริญทานที่พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายเพื่อส่งผลให้ญาติที่เกิดในเปรตวิสัยว่า พวกคนที่มีเมตตากรุณาแก่พวกญาติย่อมให้ข้าวน้ำอันสะอาดดีอันประณีตอันสมควรแก่สมณะ แล้วก็ยกผลให้แก่พวกญาติเหมือนกับมหาบพิตรในบัดนี้แล้วตรัสว่า พวกเปรตที่เป็นญาติ เมื่อได้รับผลทานแล้วก็เปล่งวาจาแสดงความยินดีว่าพวกเราได้สมบัติเช่นนี้เพราะญาติเหล่าใดขอให้ญาติเหล่านั้นจงมีอายุยืนเถิดดังนี้ก็งดเนื้อความ ในติโรกุฏฐคาถาไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ